พาไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ระทึกครับ ผู้ชายคนนี้พี่ลิซ่าคุณผู้ชม จู่ๆครับ จะกระโดดสะพาน
อุ้ย
สูงนะครับเนี่ย พี่ครับใจเย็นๆ ถ้าตกลงมาเนี่ยเป็นห่วงเลยอ่ะอาจจะบาดเจ็บหรืออาจจะถึงตาย เกิดอะไรกับผู้ชายคนนี้ ช่วงหน้ากลับมาว่ากันฮะ
ปวดหัวเป็นไข้ ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม ซาร่า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
Carrier X Inverter Plus แอร์ฉลาดฉลาดสำหรับ smart home ลดอุณหภูมิกำลังปรับอุณหภูมิ ประหยัดไฟท้าพิสูจน์ เช็คค่าไฟผ่านมือถือ Plus อีกนิด ชีวิต smart ขึ้นอีกเยอะ Carrier X Inverter Plus
ใหม่ นมเปรี้ยวไอวี่อร่อยไอวี่ โดนเต็มๆกับรสพีชสไตล์ญี่ปุ่น รสทับทิม และรสกีวีไอวี่อร่อย โดนเต็มๆไอวี่
สวัสดีค่ะแม่ ได้ยินไหมลูก โอ้โหชัดแจ๋วเลยค่ะแม่ นี่หนูกำลัง
ลึกแค่ไหนก็ครอบคลุม AIS 5G
ต้องการตัวช่วยผิวสวยในข้ามคืนใช่ไหม ลองใหม่วาสลีนกลูต้าไฮยาสูตรกลางคืน พร้อมความเข้มข้นเสมือนมาร์ค10แผ่น ผิวดูกระจ่างใส ให้คุณตื่นเช้าพร้อมผิวดูชุ่มชื่นฉ่ำเด้ง ใหม่วาสลีน
วันนี้พาวินนี่มาว่ายน้ำครับผม ดูสระด้านหลังใหญ่ไหมใหญ่ไหม
กว้างแค่ไหนก็ครอบคลุม AIS 5G
Subaru.
หลายคนอาจมองทันแล้วเห็นแต่ข้อจำกัด แต่ทันเลือกที่จะยิ้มสู้ทุกวัน เพราะมันทำให้ทันไปได้ไกล ไกลกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด
วิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน วิตามิน B12 มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง จะ C หรือ B12 ก็ต้องยันฮีวิตามินวอเตอร์ ยันฮีวิตามินวอเตอร์ เครื่องดื่มประจำบ้าน
ออกไปสนุกแบบไม่สะดุดกับกลิ่นอับชื้นที่ผม ใหม่ Dove Micellar Fresh Nourishment ผสาน Aqua Peptide ล็อกกลิ่นหอม ช่วยลดกลิ่นอับชื้น Refresh หนังศีรษะสดชื่นถึงปลายผม ล็อกผมนุ่มหอมนานข้ามวัน ใหม่ Dove
เปลี่ยนครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่บีควิกทั้งเชลโมบิลโททาวเกต10,000กิโลย้ำนะครับเชลโมบิลโททาวเกต10,000กิโลพร้อมไส้กรองเริ่มต้นแค่590 บาท 590 บาท ส่วนค่าแรงไม่ต้องจ่าย คุ้มแบบนี้มีแค่ที่บีควิกที่เดียวเท่านั้นแถมผ่อนได้0%นาน10 เดือนถึง 30 เมษายนนี้รีบมาที่บีควิกนะครับ
แอลกอฮอล์แอลซอฟยาเอทิลแอลกอฮอล์ใช้ทำความสะอาดบาดแผล แอลกอฮอล์แอลซอฟฉลากสีฟ้า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ส่วนผสมจากสมุนไพร ยาแก้ไอตราเสือดาว สูตรผสมน้ำผึ้งมะนาว บรรเทาอาการไอ ขับเสมหะทำให้ชุ่มคอ เป็นยาแผนโบราณ
กล่องเพลงแกรมมี่อมตะเพลงไทย รวบรวมเพลงอมตะจากสุดยอดศิลปินเสียงคุณภาพไม่ว่าจะเป็นชรินทร์นันทนาครอรวีสัจจานนท์เท่อุเทนพรหมินทร์และศิลปินอื่นอีกมากมาย รวมไว้ในกล่องเพลงแกรมมี่อมตะเพลงไทยเครื่องนี้
บทเพลงลูกกรุงในดวงใจนะขนาดว่าร้องในห้องบันทึกเสียงยังร้องแบบน้ำตาไหลเลยนะฮะคือเพลงคิดถึงเธอทุกลมหายใจ เป็นเพลงที่อกหักเศร้ามีเสน่ห์ของเนื้อเพลงนะครับมีเสน่ห์ในเรื่องของเมโลดี้ที่สำคัญคือเสียงเพลงของพี่นะครับมีโอกาสได้ไปอยู่ในกล่องนี้นะครับเพลงที่ได้ร้องก็มีเพลงเพ้อคิดถึงเธอทุกลมหายใจเพลงรักนอกเวลาฝากเพลงถึงเธอรักอย่ารู้ใครโสกาโสกีเป็นของที่ทรงคุณค่าที่รวบรวมแล้วก็คัดสรรมาเป็นอย่างดีเลยนะครับ
เรือนหอหลังนี้พี่สร้างรอเจ้า แต่ต้องอับเฉาเฝ้าแต่รอมนมองฤดี
บทเพลงที่เราเลือกมาเป็นเพลงรักที่บวกเหมือนคนกำลังมีความรัก ถึงจะงอนกันก็ง้อได้ กล่องเพลงที่อยู่ในมือก้อยตอนนี้นะคะ กล่องเพลงอมตะของแกรมมี่บรรจุ 2,000 กว่าเพลง เพลงของก้อยเองก็จะมีทั้งเพลงช้าเพลงเร็ว ฟ้ามีอาจกั้น รักข้ามขอบฟ้าบุพเพสันนิวาสรักเธอเสมอ เพลงเร็วก็ริมฝั่งน้ำ
ริมฝั่งน้ำพรำพาละมาครวน เคยชื่นชวนมาหวนคำนึงไปจิตใจชื่นชู
สิ้นสุดการรอคอยครับกับกล่องเพลงแกรมมี่อมตะเพลงไทย รวมเพลงกว่า 2,022 เพลงลิขสิทธิ์แท้จากแกรมมี่ครับ
หนึ่งกล่องนี้นะคะ ราคาปกติอยู่ที่ 3,290 บาท แต่วันนี้พิเศษค่ะ 1,190 บาทเท่านั้น รับประกัน 1 ปีส่งฟรีถึงมือที่หน้าบ้าน อย่าพลาดค่ะ กดเบอร์ที่หน้าจอแล้วโทรสั่งได้เลยค่ะ
โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2564 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2565 หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
เชื้อโรคที่น่ากลัว คือเชื้อโรคที่มองไม่เห็น เลือก Air Haier UV Cool
ที่มีเทคโนโลยี UVC Sterilization ช่วยยับยั้งเชื้อโรคที่มองไม่เห็น พร้อมฟังก์ชัน Self Cleaning
Haier UV Cool Air Cool ที่อยู่เลือก
เธอ
อ๋อ ไม่กินปาก
สุขภาพช่องปากมีปัญหา ลองนี่คอลเกตเกลือสมุนไพรผสานพลังอย่างแม่นยำเพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่ดี สดชื่นสบายปาก สูตรใหม่ต้องลอง
โสมโอทีดี
ดีอะไรดี
ดีดิ เพราะเขามี zinc มี L-carnitine มีวิตามิน B2 B3 B6 และ B12
และมีโสมสกัด
โสมโอทีขวดใหญ่แค่ 10 บาท
สมโชคส่งให้สมชาย สมหมายส่งให้สมมี ช้อปปี้ส่งให้
ส่งให้ฟรีค่ะ เพราะ Shopee เขาโปรดียืนหนึ่ง Shopee 44 Shocking Sale วันช็อปโปรช็อป มีโค้ดลดสูงสุด 1,000 บาท และดีล1สตางค์ 27 มีนาคมถึง 4 เมษายนนี้
คุณภาพที่ไม่เคยเปลี่ยน สามแม่ครัว ผูกพันอยู่คู่คนไทย
อัลลนิกชนิดเม็ดตัวยาลอราทาดีน ภูมิแพ้ดูแลด้วยอัลลนิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เที่ยง 48 นาที